มือใหม่ตลาด OTC ใช้ไข่ปลาจะเทรดทำกำไรได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ซึ่งเทคนิคของผมในวันนี้คือ ถ้าไข่ปลาปรากฏขึ้นที่ด้านบนเม็ดแรกในแท่งถัดไปนะครับเราจะ sell ทันที ขึ้นมาแล้ว 3 2 1 วิ่งเย้นะครับข้อผิดพลาดของเราเกิดขึ้นครับ ลงยาวครับ ลงยาว ลงยาว ถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์นี้ วิธีการแก้ปัญหานะครับคือ นิ่งไว้ พุ่งเขียว โอเค พุ่งเขียวพุ่งอีก 9 ทะลุทะลุกลับมาอีกครั้งกับรายการเทรดจริงผ่านจอนะครับ วันนี้อยู่กับผมขาว Cosmic ครับ มีคอมเมนต์จากคลิปล่าสุดนะครับว่ามีสอนใช้ไข่ปลาไหม ซึ่งเท่าที่ผมจำได้นะครับ ผมก็ทำคลิปวิดีโอมาหลากหลายคลิปเลยนะครับ น่าจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับไข่ปลานะครับ ใครยังไม่ดูสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ผมก็จะทำตามที่เพื่อนๆร้องขอมานะครับ เรื่องของ indicator ไข่ปลาซึ่งเป็นหนึ่งใน indicator ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานดูค่อนข้างง่ายนะครับ และวันนี้นะครับเราถ่ายทำในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็จะเป็นตลาด OTC นะครับ ไม่ใช่ตลาดปกติโบรกเกอร์เนี่ยเขาเปิดตลาดการซื้อขายให้กับสมาชิกซื้อขายกันเองนะครับ หรืออาจจะเป็นกราฟในอดีตที่มันเปิดมา 3-40 ปีเนาะตลาดนี้จะคัดกราฟนะครับมา run เพื่อให้เราเทรดย้อนหลังกันได้นะครับ ผมก็เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะมาเล่นสโนว์บอร์ดนะครับ ได้ทั้งกินของอร่อยเนาะก็เจริญเติบโตมากเลยตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับการเทรดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่สามารถทำเงินที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะอยู่บ้านนะครับหรือเที่ยวรอบโลกเนาะเพียงแค่มีคอมเครื่องเดียวมือถือเครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็สามารถหาเงินที่ไหนได้แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับโบรกเกอร์ที่ชื่อว่า 9Expert นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่เปิดให้บริการมาหลายปีแล้วนะครับ ระบบการฝากถอนเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ มีช่องทางคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็ local bank transfer นะ สามารถเลือกช่องทางต่างๆ ได้เลย ส่วนการถอนนะครับ ก็สามารถถอนได้ในระดับมาตรฐานของ binary option ครับ 1 ไม่เกิน 3 วันทำการตามคิวเนาะไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชี 9Expert นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือทักสอบถามแอดมินที่ QR code ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคู่เงิน EUR USD นะครับหรือว่า EU ของเรานั่นเองวงเล็บ OTC เนาะเพราะเป็นคู่เงินที่นิยมมากที่สุดในโลกเนาะแล้วก็สภาพคล่องสูงนะครับ แต่เราจะไปเทรดคู่นี้หรือคู่อื่นก็ขึ้นอยู่กับณตอนนี้ว่ามันจะเข้าเงื่อนไขมากน้อยแค่ไหนนะครับ indicator ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวไข่ปลาหรือ parabolic sar นั่นเอง วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆครับ มาที่ตัวชี้วัด แล้วเราก็เลือกไปที่ยอดนิยม แล้วเราก็เลือกมาที่ parabolic sar หรือว่าไข่ปลานั่นเอง ผมจะใช้ค่ามาตรฐานเลยนะครับ เรียกว่าทดสอบเนาะว่าค่ามาตรฐานก็สามารถทำเงินได้นะครับทีนี้เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เงื่อนไขนี้นะครับ เงื่อนไขนี้ผมโอเคนะ ผมขอใส่ 120 ดอลลาร์เลยนะครับ ด้วย time frame 5 นาทีนะครับ ในราคานี้ซึ่งมันเป็นราคาใกล้เคียงราคาเปิดนะฮะ เรามาลุ้นกันว่า 4 นาทีจากนี้ เราจะได้กำไรไหมยังไม่สอนนะ คือเรามาเร็วเคมเร็วเข้าไปเลยนะครับ เรียกว่าจังหวะมันใช่พอดีนะครับ คือถ้าดูจากสังเกตเทรนกราฟเนี่ย time frame 5 นาทีเนาะในตลาด OTC นะครับ ก็คือมาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะต่ำมาก เป็น low สุดของกราฟวันนี้เลยนะครับ สามารถกลับตัวได้นะครับ แต่เงื่อนไขเรามาเรียนรู้เงื่อนไขของเจ้าไข่ปลากันดีกว่า ไข่ปลาอยู่ด้านล่าง แสดงว่าเริ่มมี volume ซื้อขึ้น และยิ่งเป็นไข่ปลาชุดแรกเนี่ย เทคนิควันนี้ของผมนะครับคือจะเทรดในไข่ปลาเม็ดแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเห็นไหมว่าไข่ปลาเนี่ยปรากฏขึ้นที่ตรงนี้เม็ดแรก แสดงว่าแท่งถัดไปเราจะต้องซื้อขึ้นนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขในการซื้อขึ้น ส่วนเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ คือไข่ปลาปรากฏขึ้นด้านบนเราจะมองหาโอกาสซื้อลง ซึ่งเทคนิคของผมในวันนี้คือ ถ้าไข่ปลาปรากฏขึ้นที่ด้านบนเม็ดแรกในแท่งถัดไปนะครับเราจะ sell ทันที ซึ่งอันนี้ก็ชนะเห็นไหมไข่ปลาเม็ดแรก sell ชนะนะครับ ผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูเฉลยข้อสอบด้วยนะครับ ว่าตลาดในวันนั้นที่เราเทรดคู่เงินทรัพย์สินนั้นเนี่ย indicator ที่เราเลือกใช้สอดคล้องกับกราฟในวันนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่สอดคล้องเราก็หยุดเทรดหรือหาเทคนิคอื่น ซึ่งวันนี้ผมตั้งเป้านะ ขอเบาๆ 500 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็เราเทรดไม้ละ 120 ดอลก็ขอประมาณ 5 ไม้แล้วกัน ซึ่งพอร์ตวันนี้ผมมีอยู่ประมาณ 8,500 ดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีก 1 นาทีนะครับ ว่าออเดอร์นี้จะ win ในไม้หนึ่งเลยแบบที่เราดูเฉลยข้อสอบมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันก็ลงตุ้มๆต่อมๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นแล้วครับ โอ้โห อีก 1 นาทีสุดท้าย ขึ้นมาแล้ว 3 2 1 win เย้นะครับ ได้มา 104 เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เกือบทบนะ แต่ว่ามาเห็นแบบหนึ่งนะครับกลับพลิกขึ้นมาชนะนะครับ ในไม้หนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าทุกคนสงสัยนะว่า เฮ้ย แล้วถ้าแพ้ล่ะทำยังไง เราให้หลักการบริหารเงินแบบนี้นะครับ คือถ้ามันเข้าเงื่อนไขเนี่ยผมจะทบไม่เกิน 3 ไม้นะ คือให้สูงสุดใน3ไม้ได้เลย เพราะว่ามันทั้งเข้าเงื่อนไขไม่ใช่ง่ายนะครับ กว่าจะมารอนานและตัว indicator เนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียร แต่ถ้ามันไม่ชนะเราก็ต้องยอมครับ รอหาตลาดช่วงเวลาใหม่ หรือเทรดวันอื่น หรือหยุดเทรดไปก็ต้องทำใจนะครับ เราได้มาแล้ว1ออเดอร์ เราไปดูต่อกันครับ โอเคนะครับ ผมเข้าคู่เงิน GU ไปแล้วนะครับ หรือว่า GBP USD นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามีไข่ปลามาเม็ดแรกตรงนี้เราเข้าแท่งถัดไปในราคาเปิดนะครับ ไข่ปลามาอยู่เหนือแท่งเทียนเราก็กดซื้อลงนะครับเรากดซื้อลงในจุดที่มันย่อลงมาเยอะแล้วด้วยนะ เราจะมารุ้นกันว่าเจ้าตัวไข่ปลาของตลาด OTC ในวันนี้ค่ามาตรฐานเราจะทำชนะไม้นี้ได้หรือเปล่านะเป็นไม้ที่ 2 แล้ว เตรียมทุบนะครับ 3 2 ไปนะครับ ได้ราคาเปิดนะครับ โอ้โห ย่อลงมาอย่างแรงให้เราได้ราคาเปิดนะครับ โดนไป 120 เหรียญครับ เป็นไม้ 2 ของเราในออเดอร์นี้ มาลุ้นกันนะครับ แล้วระหว่างนี้เราเทรดคู่อื่นไปด้วยนะ sell นะ sell Ethereum อย่าเพิ่งลงลูก อันนี้ราคายังอยู่ในจุดที่ sell ได้ โอเคครับ เรา sell Ethereum ไปแล้วนะครับ 120 เหรียญเป็นไม้หนึ่ง ซึ่งถามว่าทำไมผมเล่นหลายคู่ได้พร้อมกันนะครับ เพราะว่าผมเทรดในจำนวนเงินที่ความเสี่ยงต่ำนะ เพราะว่าผมมีพอร์ต 8,000 ใส่ประมาณ100นึงเนี่ยก็ไม่ถึง 2% ของพอร์ตนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เสี่ยงต่ำ ถ้าได้ 2 ไม้นี้นะครับ ก็มาครึ่งทางแล้วนะ เป้าหมายของเราลงแล้วครับ Ethereum มาแล้ว Ethereum ลงแล้ว GU ก็ลงแล้วนะครับ มามีคู่อื่นมาอีกไหม โอ้โห GU ลงสวยมากนะครับ แบบไม่ต้องลุ้นเลยนะ ปิดตาดูกราฟนะครับ ตอนนี้ Ethereum ก็ปิดตาดูกราฟเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหสองคู่นี้นะ เปิดคู่กันนี่เป็นไปแบบที่เราคิดเลยนะ นี่ดูเปิดแบบ 2 จอให้ดู โอ้โห Ethereum OTC ครับกับ GU OTC นะ อย่างชอบเลย 5 4 3 2 1กำลังเพลินกันอยู่ใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งกดข้ามช่วงนี้ไปนะครับ ผมมีของขวัญพิเศษมาให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้เปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ มูลค่า 150,000 บาท เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้เรียนรู้เรื่องของการเทรด มีสัญญาณ 1 นาที แจกฟรี มีโค้ชสอนเทคนิคเข้าสัญญาณ 5 นาที และ indicator เทพๆ เพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาและเทรดทำกำไรไปพร้อมกับโค้ชวันหนึ่งเนี่ย 2-3 รอบสัปดาห์หนึ่ง20 กว่ารอบต่อสัปดาห์นะครับ เงื่อนไขง่ายๆครับ เพียงมีพอร์ตกับ 9Expert นะครับ มีเงินในพอร์ตขั้นต่ำเนี่ย 50 ดอลลาร์ขึ้นไป ก็จะสามารถรับสิ่งนี้ได้นะ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกนทักไปสอบถามข้อมูลกับแอดมินได้เลยครับ 3 2 1 เงินขึ้นไป win โอ้โหนะครับ ได้มา 104 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้ GU มา 234 เหรียญหักทุนไม้แรกก็เป็นกำไร 130 เหรียญนะครับ ตอนนี้นะครับพอร์ตเติบโตมาจาก 8,500 เป็น 8,800 นะครับ ขึ้นมา 300 ดอลลาร์นะฮะ แบบเอาง่ายๆเร็วๆก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะ ก็พอแล้วก็ได้นะครับวันนี้เนี่ย แต่ว่าเราจะทำให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นนะครับ ว่าคำไหนได้คำนั้นนะครับ สวยครับสวย กลับมาราคาเปิด กลับมาราคาเปิดปึ๊บ เข้าไปแล้วครับ อันนี้นะครับเราเข้าคู่เงิน USD CHF หรือเรียกว่า UCHF นั่นเองนะครับ เห็นไหมว่าไข่ปลาปรากฏขึ้นด้านล่างมองหาโอกาสการซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดไปนะครับ เราก็ซื้อขึ้นแล้วแต่ว่าปรากฏว่ามันไม่ชนะนะในออเดอร์นี้ ก็เลยอันนี้เป็นไม้ 2 เป็นไม้ 1 นะครับ เรียกว่าเทรดไม้ 2 เป็นไม้ 1 ก็สำหรับผมเนี่ยเราเลือกที่จะเข้าแล้ว ผมก็จะเทรดให้ครบ 3 ไม้ตามโควต้านะครับ แต่ผมหวังว่าออเดอร์นี้จะ win ในไม้ 1 ทันทีเลย และผมก็ sell ไปแล้วนะครับ กับคู่เงิน UH นะครับ หรือว่า USD HKD นะครับ ไข่ปลาปรากฏขึ้นด้านบนนะครับ ต้อง sell ราคาเปิด แต่ที่ผมอาศัยจังหวะนาทีสุดท้ายในราคาที่ดีกว่า เพื่อชิงการเข้าไม้หนึ่งไปเลยนะครับ ลุ้นนะครับว่า 1 นาทีนี้จะ win ไหมแต่ดูเหมือนจะผิดทาง เราก็จะได้ต้องทบกันด้วยนะครับ เตรียมกด sell นะ เป็นไม้2นะครับ แล้วเราต้องใส่ U shape ด้วยนะครับ เราเล่นค้างอยู่ 2 ไม้นะครับ เราเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปอีกนะครับ 250 นะครับ ต้องซื้อขึ้นอย่างนี้ปับ แต่ว่า HKD ของเราตอนนี้ปรากฏว่าตั้งเวลาผิดนะครับ รีบไปนิดนึง โอ้โห ตายแล้วลงมาไหมลูก ลงมาเถอะ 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 ตายแล้วข้อผิดพลาดของเราเกิดขึ้นครับ ลงยาวครับ ลงยาว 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 ต้องถูก ต้องถูก ถูกทาง ถูกทาง เรามากับดวงครับ โอเค ลง ลง เราเกิดวิกฤตนะ คือผมตั้งเวลาผิดนะครับ กลายเป็นว่าเสีย 2 ไม้โดยที่ยังไม่หมดเวลานะ ถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์นี้ วิธีการแก้ปัญหานะครับ คือเทรดเป็นไม้ 3 ไปเลยในราคาที่ดีกว่าราคาเปิด แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าไม่ชนะเราห้ามทบแล้ว เราก็ถือว่าเป็นคู่เงินที่เราเสีย เราก็ไปถัวเฉลี่ยกับไม้ที่เรา win ในไม้อื่น แต่กับอีกกรณีหนึ่งเราอาจจะ stop loss ที่เราผิดพลาดไปเลยก็ได้นะครับ เท่ากับเราต้องตามอีก 3 ไม้ในไม้อื่นๆ ถ้าได้ออเดอร์นี้ผมก็ น่าจะกลายเป็นว่าเท่าทุนแน่เลยเนี่ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ U shape ทบขึ้นนะครับ ต้องดูเวลาให้ดีแล้วนะ สวิตฟังขึ้นนะครับฮ่องกง sell สวิตฟังขึ้นมาเตรียมทบครับ ไม้3ทั้ง2คู่เงินเลยนะฮะ ขึ้น ลง โอเคครับ U shape ราคาไม่ค่อยดี แต่มันต้องขึ้นแท่งใหญ่ๆให้เราแหละ ตัวฮ่องกงนะครับ US เนี่ยฮ่องกงดอลลาร์ต่อ US ดอลลาร์เนี่ย คือมันกินเม็ดแล้วไข่ปลาปรากฏขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ แบบนี้จริงๆก็มันควรจะเปลี่ยนทิศแล้วเนาะนะครับ เราควรจะไปมองหาโอกาสซื้อขึ้นมากกว่า แต่ผมเนี่ยก็บวกกับการที่จะมองว่ามันชนแนวต้านแล้วด้วยนะครับ แล้วมันก็ควรจะลงแล้ว ผมเลยคิดว่า sell ในทิศทางไม้3เนี่ยดีกว่านะ นี่คือสิ่งที่ผมมอง เริ่มลงแล้วครับ เริ่มลงแล้ว เริ่มลงแรงนะครับ อีก3นาทีนะครับ อีก3นาที20วิครับ ขอปิดแดง โอเคฮ่องกงมาถูกทางครับ นิ่งไว้ พุ่งเขียว โอเค พุ่งเขียว พุ่งอีก 9 ทะลุ ทะลุ เขียวทะลุ ไม่ไหวนะครับ โอ้โห สรุปนะครับ ตัวฮ่องกงนะ win นะครับ ไม้3ได้กำไรมาอีก100นะครับ ส่วนตัว U Chef โดน loss นะครับ สรุปประวัติการเทรดนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่โดน U Chef เนี่ยเราก็จะได้กำไรเนี่ยประมาณ 900 เหรียญเลยนะ แต่ว่าพอมันเรียกว่าทบนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างที่บอกไม่เร่งไม่รีบไม่โลภก็จะไม่ล้างนะ แต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยเริ่มโลภตลาดมันอาจจะดีมานานหลายชั่วโมงแล้ว แต่ผมมาเข้าช่วงนี้ ผมควรจะเอาสัก 3 ไม้แล้วอาจจะเล่นใหญ่หน่อยนะครับเพื่อให้ได้ 500 เหรียญแต่กลายว่าผมเล่นไม้เล็กเกินไปนะครับทำให้ผมต้องเข้าไม้เยอะขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับทำให้ผมโดนกินไปเจอ1 loss นะครับแล้วก็ win มาเยอะมากนะครับ win ไป 4 คู่นะครับ loss มา 1 ขาดทุน 500 เหรียญจาก 8,500 นะครับแต่ความแม่นยำนะครับของ indicator นี้ผมก็ยังให้ 8 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับเพราะว่ามันแม่นยำมากๆเห็นไหมว่าเราเพิ่งโดนไปคู่เดียวแต่มัน win มาเยอะมาก ถ้าเราวางกรอบเวลาในการนั่งเทรดให้ดี เราก็สามารถเก็บเกี่ยวกำไรได้ในระยะยาวครับ และอย่าลืมครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพอร์ต 9Expert นะครับ รับฟรีบัญชีทดลอง 10,000 ดอลลาร์นะครับ เพียงสมัคร 9Expert ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกนทักสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับ มาเจอกันในกลุ่มเทคนิคลับด้วยนะครับ มีไลฟ์ 20 กว่ารอบเลยนะครับ อย่าพลาดนะครับ เรียนรู้และลงมือทำครับผม ใครอยากให้ผมทดลอง indicator อะไร สัญญาณอะไร สินทรัพย์ไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้เยอะๆเลยนะ ผมจะได้ทำให้เพื่อนๆชมอีกนะครับ หรืออันไหนน่าสนใจก็จะรีบทำอย่างเร่งด่วนให้เพื่อนๆเลยนะครับ แบบคลิปวิดีโอนี้ ก็วันนี้เราโดนไป 500 ไม่เป็นไร คลิปหน้าเราจะ win <laughs> สำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบาย